ไปหมู
ไปครับไปดูพ่อพรนะ ว่าปลาหนักกี่กิโลไปดูกันวัดดวงกันนะครับ
90
ประมาณ90ใช่ไหมพ่อ มาแล้วครับอ้าวโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ปลานิลโอ้โหเยอะจัง โอ้โห ตายตายเยอะมาก โอ้โหไอ้นี่พ่อพรน่าจะประมาณกี่กิโล90ได้ใช่ไหม
เออ90
เอาละรางวัลที่หนึ่งก็จะน่าจะเป็นของพ่อพรแล้วล่ะ
เพราะว่ามันติด48ไง
โอ้อันนี้ขาย48เซนเลยของพ่อโอ้โหคือ80เนี่ยทะลุแน่ๆ
ใช่ ทะลุ
ทะลุเลยแหละ มาแล้วครับอีกหนึ่งวันนะ วันนี้เป็นวันที่สองนะของการประกวดปลานะผมว่าพ่อพรน่าจะได้รางวัลที่หนึ่งแล้วล่ะ
เออเนาะ
<laughs> ปลานิลก็เยอะไอ้นี่ปลาไข่กี่เซน18นะพ่อ
เนี่ย
ไอ้ปลาไข่ปลานิลอ่ะ
16
อ๋อ16เซน โอ้โห
นี่ก็ 100 กว่าโล
100 กิโลนะปลานิลนะครับเอารอนะครับเดี๋ยวเอาปลาลงก่อนนะครับเดี๋ยวช่วยพ่อแบก
ไอ้นี่ครับปลาอะไรครับเนี่ยฉวายนะครับ
ปลาบึก
ครับนี่ก็วันที่สองนะของการเทศกาลกินปลานะครับต้องบอกว่าพ่อพรนะครับได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับตัวแรกนะพ่อเนาะ ไอ้นี่คือตัวแรกของ
เพิ่งใส่แล้ว
เพิ่งใส่นะเพิ่งใส่เมื่อวานนะ
เพิ่งใส่เมื่อวาน
ตัวนี้เห็นพ่อบอกว่าน่าจะมีแตะ คือ90ไหม90อ่ะ โอ้แล้วปลานิลก็เป็น100 กิโลนะครับผม เอาละพ่อพรมาแล้วครับพ่อพรมาแล้วครับหนึ่งตัวนะครับรอดูลุ้นนะครับว่าใครจะได้รางวัลที่หนึ่ง
หวานที่ตัวนั้นเท่าไหร่70
ของพ่อโลนตัวแรก76ตัวที่สอง54 กิโล ครับผม
ตัวนี้กินขาด
ตัวนี้กินขาดใช่พ่อ <laughs> เดี๋ยวเราไปชั่งดูครับผม ไหวไหมนั่นโอ้โห
โอ้ไม่มีไม้เลย
ไม้ไผ่เรื่องไม้ไผ่มันจะ
นี่ไง
หักดิ หักเดี๋ยวพ่อ ไม้ไผ่
ปูไปแล้ว
มันผุ มาแล้วครับโอ้โหหนักเลยค่อยๆย่อย
วันนี้เลยยุบประมาณ
ขึ้นไปนะ
มันลื่นด้วยครับด้วย
มันลื่นแล้วมันหนักด้วยนะ
ไผ่ตะเหลียว ไผ่ ตะเหลียว แล้วเดี๋ยวได้ไหม
ครับก็เดี๋ยวพี่เอกก็จะแบกขึ้นไปนะครับอันนี้คือปลานิลก่อนนะครับแบกขึ้นปลานิลไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีไอ้ของหนักก็คือนี่ฮะ
หนักสุดแล้วครับ
หนักสุดเลยครับ80 กว่ากิโลเนี่ยเอาเรื่องเลยนะ
อันนี้ต้องเอาตะกร้าลงมาแบ่งอีกเที่ยว
เดี๋ยวก็จะแบกปลาอ๋อช่วยกันหามไปก่อน
โอ้
<coughs>
ใหญ่มากเลยครับผม ถุงอะไร
สวัสดี ได้ปลาไหมเนี่ย ปลาอะไร ปลานิล <laughs> ตะโกนดังๆหน่อยดิว่าปลานิล โอ้โห ก็รอของเฮียเหลียวนะครับมาอีกลำหนึ่งครับอันนั้นก็คือเป็นปลานิลนะครับขาใหญ่ก็ลงนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้ไปดูขายนะ ก็ยามเช้านะฮะทุกคนก็เอาปลาขึ้นฝั่งนะเพื่อจะไปขายที่ตลาดนะครับผม
สามถุงปุ๋ย ไม่ปนิน
ก็ดูนะครับผมนี่ก็เป็นวิธีคนหาปลานะในเขื่อนลำตะคองนะครับผม มันเป็นวัฏจักรนะครับเป็นบ่วงโซ่อาหารนะครับเขาก็หาอยู่หากินนะครับ การหาปลาได้ประมาณนี้สิ่งค้นหาก็เขาก็มีการปล่อยเหมือนเดิมนะครับผม ปล่อยพันลูกพันปลานะครับผม
48 ไม่ได้ดูมีสองตัวเป็นตัวเดียว
นะไอตัวนี้ไฮไลท์นะฮะ
หนึ่ง
จะไปชั่งน้ำหนักดูนะครับ
เราไปพัดไม้รอด
แต่ก็ให้ดู
เรียกหมดเลย
รวมๆไปก่อนนะครับ
แล้วลูกกูมาคนเดียวแล้วอีกคนนึงไปไหนวะ โอ้ได้หลายเลยปนิน
เดี๋ยวไปดูปลานิลของเฮีย เหลียวนะครับ โอ้ยก็เยอะอยู่นะเฮีย
200 โล
200 กิโลนี่ไอ้นี่คุณรวมขายด้วยใช่ไหม
ไม่
ชัวร์ <laughs> อ้าวโอ้นี่ถุงปุ๋ยด้วย
ถุงปุ๋ยเดียวก็50 กิโล
โอ
4 ถุง้ปุ๋ยเป็น200 โล
โอ้ตรงน้ำ อ๋อระวังระวังระวัง
เฮ้ยตั้มไม่มา
นะฮะก็เนี่ยฮะ ก็จะมีคนมารับไปฮะ เอาไปขายที่ตลาดคลองไผ่นะครับผม
เอ็กมันได้กี่ตัว
ไปอุดหนุนกันได้นะฮะที่ตลาดคลองไผ่นะครับ
ไม่ใช่ <laughs> มันบอก
โอ้ยแบกไหวเลยเหมือนเบาเลยเนาะ
มาแล้วปนิน
ไอตอนยากอยู่นู่นนะอยู่ใกล้ๆท้ายนะฮะขาจะเปี้ยนะนู่นฮะการแบกปลาขึ้นไปนะ ไอ้นี่ก็ง่ายอยู่ละฮะแต่ว่าแบกปลาบึกก็คอยดูแล้วกันฮะ จะเป็นทรงแบบไหน
ไปสองสามเที่ยว
โอ้3 เที่ยวก็500 โลเนี่ย
เนี่ยไอ้นี่ไปลงขายที่ไหนเนี่ยไอ้ปลานิลน่ะ
นู่นน่ะติดเขตประมง
ที่เขตประมงนู่นนะ
ใช่
ไอ
โอ้
เขตประมง
วิ่งมาไอ้นั่นเราขึ้นยังเห็นรอยอยู่
พด
ไอ้คดตัวนึงก็
ก็ดูเรื่อยๆนะครับผม
ไอ้หน่วยงานเทศบาล แต่ต้องเอาขึ้นนู่นแล้วมันไม่มีไม้มันไม่ได้เอามีดมา
ครับก็ถ้ากับว่าปลาตัวนี้ฮะแบกขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะครับพ่อบอกว่าแบกขึ้นไม่ได้นะเพราะมันสูงเพราะมันไม่มีไม้แบกนะครับอาจจะต้องมีการผูกข้างเรือใช่ไหมเรือใส่เรือไปเนาะ
ใส่เรือ
ใส่
ยกใส่เรือแล้วก็วิ่งไปแป๊บเดียว
อ๋อใส่เรือไปแล้วก็เอาไปขึ้นตรงมันท่าล้างรถนะเพราะว่ารถมันจะ ถอยลงมาได้ง่ายนะครับผมตรงนี้ กำลังคิดกันอยู่นะครับ แต่ผมว่า เอาเพราะว่าตัวเริ่มกลมนะพ่อว่ามี90ไหม ไม่น่าจะแต่ว่ามัน80ทะลุเลยแหละ
80ทะลุแหละ
ครับ80
จะใช้หมอ80 90แล้วจะใช้หมอกะเพราะว่าเคยจิตของหมอ48มีสัก80 90
อ๋อ 80 90แล้วเนาะ
เดี๋ยวคิดอยู่ตรงนี้ก็ได้90
ครับผม ครับก็เท่ากับว่าปลาตัวนี้ขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะครับต้องใส่เรือเหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะไปขึ้นตรงมันท่าล้างรถนะครับผม ก็ ไม่มีไม้แบกด้วยครับถ้าไปท่าล้างรถนะรถมันจะถอยลงมาถึงน้ำได้นะแล้วก็ ลากหัวขึ้นไปได้เลยนะครับผม ก็ตัวที่สองเป็นวันที่สองนะของการเปิดเขื่อนนะครับพ่อก็ได้เป็นตัวแรกของแกนะครับ ประมาณนี้ พ่อต้องไปที่ทางละล้างรถแล้วครับผม ไปฮะ อยู่ตรงท่าล้างรถใช่ไหมพ่อ
ใช่
โอเคโอเคครับเดี๋ยวไปดูตรงนั้นเลยครับ ไปฮะอาจจะต้องตามไปตรงท่าล้างรถไปดูปลากันดีกว่าครับผม ครับปลาตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้ก็มี80ทะลุนะครับผมประมาณนี้ นี่คือเทศกาลกินปลาของการเปิดเขื่อนวันที่2นะครับ พ่อพรนะฮะนี่เลยครับเจ้าของปลาพ่อพรก็ได้แล้วฮะ1ตัว ตัวแรกครับ ของการเปิดเขื่อนของปีนี้นะครับ นี่รอรถมาใส่นะครับ เมื่อกี้ไปจุดตรงนู้นนะครับ ขึ้นไม่ได้นะฮะไม่มีไม้แบกครับถ้ามาจุดตรงนี้ก็คือรถ ลงมาได้ฮะก็จะแบกขึ้นได้ง่ายเนาะ เทศกาลกินปลาครับวันที่2ครับพ่อก็ได้มาตัวแรก ได้รางวัลที่1อีกต่างหากนะ รอรถอีกครับว่าจะมาทางนี้นะแล้วก็ถอยลงมา
วิวงามดี
ครับพ่อวิวสวยดีครับพ่อตรงนี้ สวยงามครับผม ครับนี่ก็มาจุดตรงท่าล้างรถนะครับผมนะฮะ พอท่าล้างรถมาเนี่ยตรงนี้มันจะง่ายนะครับ ที่จะปลาขึ้นนะมันค่อนข้างจะง่ายเลยถอยรถมาแล้วก็ยกขึ้นนะพ่อเนาะ ได้นะครับ ก็ให้ดูวิวมุมหนึ่งครับก็สวยงามมากครับ วิวนี้สวยครับโอ้โห นี่พ่อเอาไปที่แผงเลยใช่ไหมแผงอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงที่เขาจัดงานนั่นแหละ
อ๋อจัดงานแล้วเนาะ
เส้นแรกเลยติดกับโดมที่กันนะ
อ๋อครับแต่ว่าต้องไปชั่งน้ำหนักก่อน
ใช่เขาคอยชั่งอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อเขารอชั่งนะครับ
นัด3 โมง9 โมงนี่จะโมงแล้วนี่
2 โมงครับ2 โมงพ่อ2 โมง ก็ฮะพ่อพรฮะก็จะปลาไปชั่งนะครับ เอาครับเดี๋ยวกันช่วยยกปลาขึ้นรถก่อนครับเอาจะเอาไปชั่งนะครับ ว่าน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ ไป
บอกไม่ทำไม่ทำแม่งลูกค้ามันยืนรอ
เอาหัวขึ้นก่อน
ง่ายกว่าตรงนู้นอีกเนาะโอ้ยไปตรงนู้น
มันไม่ต้องปวดหลังปวดเอวดิ
ตรงนี้พ่อ ตรงนู้นเลย
ก็ต้องขึ้นค่ายแม่เนี่ย
3,000พี่
ไปครับพี่กับพ่อจะเอาปลาไปที่แผงนะครับไปชั่งน้ำหนักนะครับ
น่าจะได้อยู่นะเพราะว่ามัน80 กว่า
ดูฮะ
เกือบ90ไปแหละ
ไปฮะเดี๋ยวเราไปที่แผงกันดีกว่า ไปครับจากเอาปลาขึ้นรถแล้วฮะของพ่อพรนะครับ เราก็จะไปที่แผงนะครับ ไปชั่งน้ำหนักปลานะครับ วันนี้มีการประกวดปลานะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเอาปลาลงที่แผงครับ ครับ วันนี้มีการประกวดปลานะครับ เมื่อวานนี้ของพ่อได้76กิโลนะตัวนี้นะฮะส่วนของ ป้าพรนะครับ ตัวนี้73กิโลนะครับ แต่ส่วนของพี่เอกของพ่อพรฝั่งนู้นนะฮะ ที่เพิ่งเอาปลาลงเมื่อกี้ยังไม่รู้ฮะยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะฮะว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะกี่กิโลนะครับ แถวนี้คือตลาดปลานะครับ หรือเทศกาลกินปลานะที่เขื่อนลำตะคองนะครับ ผม เท่ากับว่าวันนี้ปลาบึกขึ้นมา2ตัวนะครับ ของ อ๋อป้าพรนะครับป้าพรนะ ตัวนี้73นะฮะส่วนของพ่อพรตรงนู้นนะฮะเพิ่งเอาปลาลงนะฮะไม่รู้ว่าจะน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะ ก็จะมีหลากหลายนะฮะนี่นะ ที่ตลาดคลองไผ่นะครับผม แวะมาอุดหนุนมาซื้อได้นะเฮ้ยมีอึ่งด้วยเหรอ มีอึ่งเนาะของพ่อเลยเหรอ เอาพ่อจับมาคืน โอ้ย ดูดิ เอ้าพ่ออึ่งกิโลเท่าไหร่เงี้ย200 บาทนะครับ โอ้ เยอะเลยครับ นี่ฮะตลาดของไผ่นะ มีอึ่งด้วย
มีหลายสายพันธุ์เหรอครับ
ตายตายตาย โอ้พ่อนี่ขยันจริง นะครับแวะมาซื้อได้นะครับตลาดของไผ่ นี่เลยครับผม ครับอันนี้อึ่งครับของพ่อรนนะครับขายกิโลละ200นะครับใครสนใจก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ ตอนนี้พ่อกับแม่หรือว่าลุงนะครับขายอยู่ที่ตลาดคลองไผ่นะตรงนี้เลยครับมาได้เลยครับตลาดคลองไผ่นะครับ โอ้ก็วันนี้ก็ ผู้ว่าจะมาเปิดงานวันแรกนะครับมีการประกวดปลานะครับของพ่อ ก็ให้ดูนะครับตัวนี้76กิโลนะครับผม ส่วนป้าพรตัวนี้73นะครับส่วนของพ่อพรอยู่ฝั่งนู้นนะครับไม่รู้ว่ากี่กิโลนะครับยังไม่ได้ชั่งนะครับยังไม่ได้ชั่งครับ ให้ดูหลากหลายก่อนนะครับที่เทศกาลกินปลานะที่เขื่อนลำตะคองนะครับผม ก็จะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผู้ว่าจะมาเปิดงานก็ประมาณ3 โมงเช้านะครับผม โอ้ ต้องบอกว่าอึ่งเยอะจริง
นี่ก็แปลกๆนะปกติมันจะสีอย่างนั้นนะ
ใช่ไหม
แปลก
อ๋อครับผมแม่
อันนี้ก็แปลก
โอ้
นี่ไหมตัวแปลกอ่ะ
เยอะจริงเยอะจริง
สีมันคนละสีไง
นะเทศกาลกินปลาที่เขื่อนนะครับผมแวะมาอุดหนุนได้นะครับผม ของป้าพรนะครับ
ถูกต้องและไม่ถูกต้องนะครับมาให้พี่น้อง
ตัวนี้73กิโลนะครับผม73กิโลตัวนี้
กล้วยดูตัวนี้ดิกล้วยอีกลูกนึง โอ้ถ่ายไหมคะถ่ายเลยค่ะถ่ายป้ายด้วยนะคะ ราชพัฒนะคะ กำนันน้อยชื่ออะไรจักเรียกแต่กำนันน้อยหรือชื่อจริงชื่อจัก
ครับนี่ก็ปลานะฮะปลานี้นะครับผม ตัวนี้เป็นปลาเบิกนะหันแว่นนะครับผม
จ้าเขาจะเรียกไงอย่างนั้น
นี่เลยนี่เลย โอ้ ไอหันแว่นนี่กิโลเท่าไหร่ครับแม่ เอา150 บาทนะครับอ๋อ150 บาทนะครับ หั่นเป็นแว่นนะครับผม ฮะนี่พ่อก็จะประกวดปลานะครับ นี่ก็คือ ที่ว่าปลาต้องน้ำหนักเยอะที่สุดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องดูของพี่เอก ฝั่งโน้นด้วยนะครับ ว่าน้ำหนักอยู่ที่กิโลนะครับผม
งานนะครับโดยเฉพาะ
ไปฮะเดี๋ยวไปดูแผงปลานะฮะอยากเชิญชวนเพื่อนๆมากินปลาที่เขื่อนลำตะคองครับมีปลากินหลากหลายนะครับผม นี่นะครับก็ให้ดูประมาณนี้เลย โอ้ตอนนี้ก็ท้องปลาเต็มเลยคือต้องบอกว่ามีถึง7 วันนะครับมีการประกวดปลากินปลานะฮะประมาณนี้ ก็ลงปลาแล้วครับ โอ้ดูดิ เต็มนะครับปลาเยอะมากเดี๋ยวไปดูกับพี่ก่อน ได้ละ
ยกกระช่างมาดีกว่าไหม
เออ แล้วพี่จะได้รู้พี่จะได้บอกเขาถูก
ของพี่รถนั่นหนึ่งของยายพรตัวหนึ่ง
เดี๋ยวไปยกให้พี่ด้วยไปใครต้น
เดี๋ยวจะสร้างปลานะฮะน้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม มัน พี่กี่กิโลเนี่ย
19 โล
69อ่ะ69เหรอตัวใหญ่โอ้69 กิโลครับตัวนี้
80โอ้ย
มีปลาทั้งปลาเผาปลาสดปลาเขื่อน
ครับผมท่าน
ปลาบึก
ปลาบึกเนาะ
ราคาถูกครับไม่ราคาแพง ราคากันเองครับเพราะว่าทาง
เขากำหนดราคาไว้ใช่ไหมกำหนดราคา
กำหนดราคาไว้บ้าง
ปลานิลนี่กิโลเท่าไหร่อ่ะท่าน
ตอนนี้ปลานิลก็จะอยู่ช่วง 70
70 บาท
ครับ70กับถึง 80
แล้วปลาบึกล่ะถ้าปลาบึกหั่นเป็นแว่นอย่างเงี้ย
ปลาบึกเป็นแว่นเนาะก็อันนี้ต้องถามทางที่
ทางคนขายเอง
ครับคนที่เขาหาเองว่าเขาจะขายราคาเท่าไหร่
อ๋อแต่ก็ไม่แพงเกินควร
ก็ไม่แพงเกินควร
ครับผม
เป็นปลาเขื่อนแท้เลย
ครับไอ้นี่มันมีถึงวันไหนเทศกาลกินปลาเนี่ยเทศกาลประกวดตรงเนี้ย
ถึง วันที่
7เปล่า
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยว
1 8
เปิดวันที่2 3 4ถึงวันที่4ฮะ
ถึงวันที่4ใช่ไหมครับแต่การจับปลามันก็หาได้ตลอด9 เดือน
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
ขอบคุณมาก
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ทำขึ้นนะครับภายในโรงเรียนนะครับที่จัดจำหน่ายให้กับไม่ว่าจะเป็นทางนักเรียนเองผู้ปกครองและผู้เข้าร่วมกิจกรรม
ก็ประมาณนี้ฮะเขาก็ประกวดปลานะครับเขาก็จะปลาตัวใหญ่สุดนะมาเรียงรายให้ดูโอ้ยเฮียสุดยอดเลยครับเฮีย ของแท้เลย ปลาเขื่อนนะครับ คือปลาเขื่อนลำตะคองนะครับ
โดยไม่มีสารเคมี
ก็คือถ้าบอกว่า ตัว 69 กิโลขึ้นวันนี้นะครับแล้วตัว 73 กิโลขึ้นวันนี้นะแต่ไอตัวแรกนะ76 กิโลนะขึ้นของเมื่อวานนะครับผม เขาก็จะเอาน้ำหนักเยอะที่สุดนะครับประมาณนี้
ช่วยกันอุดหนุนนะครับอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ
ปลาเขาก็มาวางไว้นะตัวแรกครับ76 กิโลนะของพ่อลนนะครับ73นี่ของพี่วี นะครับส่วนตอนนี้ของตาพรนะครับ69 กิโลนะครับผม
มาแล้วขอบคุณไปยังกับเทศบาลคลองไผ่เรานะครับท่านก็เดินทางมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับหลายท่านอาจจะดูแลต้อนรับขับสู้ท่านไปทั่วถึงบ้างนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยนะครับก็ถือว่าท่านได้ตั้ง
ครับนี่ก็ของพ่อก็ได้มา3ตัวนะของการเปิดเขื่อนนี่คือวันที่4นะครับได้มา3ตัวนะครับ